สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับผม สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับน้องเสาร์5ครับผม ตอนเช้านะครับ ปะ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  วันนี้ก็เอาลำนะครับลำที่สีข้าวนะครับ เอามาให้น้องเสาร์5กินนะครับ ก็กินทุกเช้าครับผมปะหมวย ฮีฮี <coughs> เก็บมาเก็บมา เก็บมา ไปเก็บมา รู้ไหมฮะ รู้ไหม อะนี่ เดี๋ยวเราเนี่ย จะคิด คือพ่อนั่งไหน ครับผม วันนี้มันดูช้างเลยมาดูช้างเลย วันนี้มา <laughs> มันนั่งดูอะไร เคยเห็นช้างไหม กลัวช้างไหม กลัวช้างไหม หนูกลัวช้างไหม หนูกินไหม กินไหม เอามา อันนี้ก็จะเป็นลำนะครับผม ลำที่ ไอสีข้าวนะครับ จะให้เขากินทุกเช้าเย็นนะครับ กิน วันละ ครึ่งกิโลนะครับ ว่ากินแล้วจะได้โตเร็วๆครับผมอ้วน กินเยอะก็ไม่ได้ครับผมท้องอืด ก็ฝาก FC ด้วยนะครับผมก็ อยากจะให้ ช่วย แบบ เอาดินมาถมนะครับ เวลาเขานอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นพื้น เรียบนะครับ เวลาเขาจะลุกยากครับผม สมมติคนเราเวลานอนครับผมต้องมีหมอน หนุนคออย่างนี้ครับ ขอ ให้ FC ช่วยเหลือนะครับผม เอา ดินมาถมสัก 7 รถครับผม ตัวละ2 รถ น้องเสาร์ 5เอารถเดียวพอครับผม เอาไว้ให้เขาเล่นดินด้วยครับเล่นแบบ แสหลัง แบบไล่ยุงนะครับ ก็พื้นที่เรียบก็ เวลาลุกก็ลุกยากนะครับผม ก็ อยากจะให้ช่วยเหลือนะครับผม เวลาเขานอนจะได้นอนสบายครับผม เวลาลุกได้สบายครับ ว่าช้างน้ำหนักเขาเยอะ กว่าจะลุกทีก็ต้องทิ้งน้ำหนัก ใช้แรงเยอะ ก็ อยากให้ FC นะครับผม ช่วยเหลือนะครับ ในเวลาเขานอนนะครับ ก็ วันนี้ก็ มาทำความสะอาดตอนเช้านะครับ เดี๋ยวก็ จะพาน้องช้างออกไปทุ่งนาต่อครับเพราะว่าจะให้เขาไปกินแต่ตอนเช้าหน่อย เพราะว่า ถ้า สายมากก็ร้อนนะครับเดี๋ยวกินหญ้าไม่ได้ หรือว่ากินดีครับผม มีถุงปุ๋ยนะครับรองไว้นะครับ หมดแล้วครับ ฝาก FC ช่วยเหลือนะครับผม เรื่อง เอาดินมาถมนะครับ เป็นหมอนไว้ให้น้องช้างนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้อาจจะสั้นนิดเดียวนะครับผม เพราะว่า งานการเราต้องเร่งในการทำนะครับ คนเดียวนะครับเพราะว่า ตื่นมาต้อง เดี๋ยว <laughs> ป้อนข้าวลูกอีก <laughs> ต้อง เร่งในการทำงานนะครับ ต้องในน้องช้างอีกครับ ก็คุณแฟนเฝ้าคุณพ่ออยู่ครับ ผมก็เลยกลับ มาแต่ ดึกครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผม FC นะครับผมที่อยาก ช่วยเหลือน้องช้างนะครับในการนอนนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมฝากเป็นคะแนนให้น้องเสาร์ 5ช่องพลายเสาร์ 5ช่องเล็กๆนะครับ เดี๋ยวมีน้องพลอยน้องน้ำโชคน้องปุ้มปุ้ยนะครับก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโยงครับ ครับแล้วสิ นี่ เสียงดัง เสียงง่วง สวัสดีครับผม